ครับผมวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอล สกอร์สูงครึ่งแรกครับวันนี้เป็นคู่ที่ 5 แล้ว ถ้าใครติดตามเพจก็จะ เห็นนะครับ วันนี้คู่ที่ 5 คู่สุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น ลีกฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นะครับ เตะกันตี 2เป็นฮอลแลนด์ เป็นเดนบอยพบ มาร์เทน คู่นี้ เคยพบกันมาแล้ว เนี่ยครับเคยพบกันมาแล้ว 10 นัด ปรากฏว่ามีต่ำแค่ 2 นัดสูงถึง 8 เกม สกอร์สูงครึ่งแรก ต่ำแค่ 2 นัดสูงถึง 8 เกมวันนี้ให้เป็นสกอร์สูงครึ่งแรก ให้ต่อครึ่งควบลูกครับ เดนบอยครับเตะตี 2ลีกฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นะครับ ให้ เล่นสกอร์สูงครึ่งแรก ครึ่งควบลูกครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ